วันอาทิตย์วันแห่งการทำงานอดิเรก ป่านก็ได้เพ้นสีอะคริลิกบนผ้าใบไปทั้งหมด เจ็ด ภาพครับ หลักๆ ครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตัดเส้น ซึ่งปกติป่านไม่ค่อยได้ใช้การตัดเส้นในการทำงานเท่าไหร่นะ ได้มาทำก็รู้สึกสนุกดี เวลาวาดรูปพร้อมๆกันน่ะ ป่านมีความรู้สึกเหมือนเราทำอาหารเป็นคอร์สอะ ต้มผัดแกงทอดอะไรแบบเนี้ย แล้วระหว่างที่รอชิ้นแรกแห้ง เราไปทำชิ้นที่สองต่อ แล้วบางทีชิ้นที่สามอ่ะ เราวางแผนไว้อย่างหนึ่ง แต่หลังจากที่เราทำอันที่หนึ่งกับอันที่สองไปน่ะ บางทีอันที่สามจากเดิมที่เคยวางแผนไว้อย่างหนึ่ง มันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมระหว่างทางได้ เออ เหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นเวลาที่ป่านทำงานพร้อมกันหลายๆชิ้น ก็ดีนะ บางทีมันก็ได้ไอเดียใหม่ๆ แต่ที่สำคัญเลยอ่ะ คือมันล้างพู่กันทีเดียว <laughs> เป็นคนขี้เกียจนะ วาดทีแล้วก็ล้างพร้อมกันไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะจบวันครับ เดี๋ยวเรามีภารกิจเซ็นชื่อเจ้าคอลเลกชันแกะไม้หมี เพื่อวันจันทร์พรุ่งนี้เราจะได้ลงสีได้เลย การเซ็นชื่อเนี่ย มันก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ มันคือปากการ้อนนะครับ ก็เปิดตรงนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าแฟบเปิดปุ๊บ แล้วก็ปรับระดับความร้อนได้ มีถึงสิบ สิบก็คือร้อนจี เวลาจี้ลงไปบนไม้ก็จะบุ๋มไปเลย ป่านจะใช้สักเบอร์เจ็ดเบอร์แปดกำลังร้อนดี รอแป๊บหนึ่งเหล็กมันก็จะแดงพร้อมป่านก็จะเซ็นอย่างนี้ครับ ว่าอันนี้แล้วก็ปีพศ พวก painting แล้วก็งานอื่นๆ ก็จะเซ็นด้วยชื่อนี้เหมือนกัน อันนี้นี่มันมาจากชื่อจริงป่านครับ ชื่ออนิวัฒน์ พอเซ็นเป็นชื่อป่านอ่ะ มันอ่านยาก คนต่างชาติเขาก็จะอ่านเป็น porn <laughs> ใช่ไหม เราก็เลยเออ อันนี้เนี่ยมันน่าจะอ่านได้ทุกคน แล้วเอ่อ จะเซ็นอนิวัตมันก็ไทยไปมันอ่านยากอีกครับประเด็นคือมีแค่นี้เลยแล้วก็ไม่ได้มีวิจิตอะไรจริงๆการเซ็นงานเนี่ยป่านเพิ่งจะมาเซ็นเมื่อ เมื่อปีหลังนี้เองทำมาสามปีใช่ไหมสองปีแรกไม่เคยเซ็นงานเลยนะครับ แต่ว่ามีมีนักสะสมอ่ะเริ่มทักท้วงบอกเซ็นให้ด้วยเพื่อนส่งไปมันไม่ได้เซ็นไงอ้าวไม่ได้เซ็นมาเหรอ ป่านก็ฮะ เออ เพราะว่าเพราะว่าในในความคิดเราอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคนักสะสมเขาก็ค่อนข้างจะอยากได้ ป่านก็เลยโอเคเซ็นไปทั้งหมดเลยละกันหลังๆช่วงนี้จะได้ไม่ต้องเกิดการทักท้วง เอ่อแต่ว่าจะเซ็นทั้งทีอะเดิมทีก็จะใช้สีมาเขียนใต้ฐานนี้แหละเราก็รู้สึกว่ามันไม่แกรนก็เลยลงทุนซื้อเจ้าเครื่อง มันเรียกว่า wood burner นะถ้าใครอยากจะใช้ เออแต่ก่อนหน้านี้ป่านมีอยู่ตัวหนึ่งรุ่นแรก <coughs> ซึ่ง เอ่อถ้าใครจะไปซื้อตัวนั้นอ่ะแต่ป่านขึ้นภาพ ต้องขออภัยนะที่ต้องมา discredit แต่บอกไปว่ามันมันใช้ไม่ค่อยสะดวกเอางี้ดีกว่ามันใช้ได้ แต่มันใช้ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันปัญหาคือร้อนไม่สม่ำเสมอ และ ก็ร้อนช้า มันเลยทำให้เวลาเขียนนะมันสะดุด เออเส้นมันจะไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ร้อนช้าอะไรแบบนี้มันก็เลยมีปัญหาเยอะ แต่ว่าป่านว่ามันเหมาะดีนะสำหรับคนที่จะเริ่มทำเพราะว่าอีกเครื่องนี้ป่านจำได้ว่าราคาก็ไม่ถูก ที่ประเทศไทยป่านไม่แน่ใจเลยนะครับว่าซื้อที่ไหนไอไอรุ่นนี้นะที่ป่านใช้อยู่วันนี้ ก็ keyword มันคือ wood burner เออไปลองหาดูแล้วกัน ปกติป่านจะเซ็นไว้ใต้ฐานอย่างนี้ครับหรือไม่ถ้ามันมีฐานอ่ะก็จะเอาไว้ข้างหลังไม่ค่อยโชว์ลายเซ็นตัวเองไว้ข้างหน้า ป่านป่านมีความรู้สึกว่ามันรบกวน ชิ้นงานคนเหมือนจะถ้าจะดูเงี้ยมันก็จะแบบเอ๊ะมันเห็นลายเซ็นหรืออะไรเงี้ย ก็เลยซ่อนๆหน่อย รวมถึงรูปวาดด้วยบางบางรูปอะที่ป่านรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างสมบูรณ์มากแล้วอะ จะไปเซ็นไว้ที่ขอบไม่ก็เซ็นไว้ข้างหลังอืม ไม่อยากให้มันรบกวนสายตา